สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการปั๊มวิว YouTube แบบฟรีวิธีใหม่ปี 2024 กันนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะเข้า Google แล้วค้นหาคำว่า www.tumhai-th.com สะกดแบบนี้นะคะ www.tumhai-th.com จากนั้นกดค้นหาเลือกเว็บไซต์ที่ชื่อว่า tumhai-th.com กดเข้าไปกดสมัครใช้งานแล้วกรอกข้อมูลค่ะ ข้อมูลนะคะก็จะมีชื่อผู้ใช้เราตั้งเองได้เลย ใส่อีเมลของเราตั้งค่ารหัสผ่านของเราให้เป็นตัวเลข 8 ตัวนะคะ พอกรอกเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เรากดคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็กดคำว่าสมัครใช้งานด้านล่างได้เลย ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าต่อไปก็จะเป็นหน้าของคำสั่งซื้อใหม่ค่ะ เป็นหน้าที่เราจะสั่งงานกันนะคะ ให้ดูหัวข้อแรกค่ะหมวดหมู่เลือกคำว่าบริการที่เปิดให้ทดลองฟรี ต่อไปหัวข้อบริการเลือกคำว่าเพิ่มวิว YouTube ฟรีค่ะ เรียบร้อยนะคะ ให้เรานำลิงก์คลิป YouTube ที่ต้องการเพิ่มมาใส่จำนวนกดส่งได้เลย ต่อไปเราก็ไปเช็คยอดกันที่หน้าวิว YouTube ของเรานะคะ ว่าตอนแรกอะคลิปที่เราสั่งงานไปมียอดเริ่มอยู่กี่วิว สักพักก็ให้เรากด refresh พอ refresh แล้วเราจะเห็นได้เลยค่ะ ว่ายอดวิวคลิป YouTube ของเราเพิ่มขึ้นจริงด้วย ถ้าใครสนใจอยากได้ยอดวิวคลิป YouTube ฟรีๆแบบนี้เข้าไปได้เลยนะคะ ที่ www.tumhai-th.com จะกดแบบนี้ค่ะ www.tumhai-th.com ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด sub ด้วยนะคะ